ก็นั่นน่ะสิก็ใช่เห็นไหมจริงๆแล้วภารกิจที่ฉันให้เธอทำมันไม่ใช่ภารกิจของพวกโจรที่แบบเป็นคนไม่ดีเลยนะ เออ
ก็ถูกครับ
ฉันก็มีการที่จะปกครองหรือว่าปกป้องหรือว่าทำในสิ่งที่ถูกในภารกิจต่างๆมันก็ ก็ดูไม่น่าจะเข้าใจยากเนาะที่บอกไป
เมื่อกี้ในสนซอโดนไหมคะ
เออไม่โดนค่ะเป็นไงบ้างเขาก็ค่อนข้างเล่นรุนแรงเหมือนกันเนาะ
ก็เชิญนะคะ
อืม ก็ตามสไตล์ของเขาก็คิดอยู่แล้วล่ะฉันก็เลย ก็หาที่ปลอดภัยแหละเอาจริงๆเพราะว่าก็พอที่จะเดาออกว่ามันน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่ก็ตามสไตล์ของเขาแหละ ฉันถึงต้องใช้วิธีหลายๆวิธีในการจัดการคนแบบนี้ไง ถ้าเราพูดดีๆคนแบบนี้เขาไม่ค่อยยอมหรอก
อืม แต่ผบก็น่าจะ รู้สึกแย่อยู่แล้วค่ะ
ก็น่าจะใช่ เขาก็คงได้บทเรียนในเรื่องของ บางบางทีก็คุยดีๆมากก็ไม่ได้เหตุผลบางอย่างก็ทำให้เราเจ็บตัว อืม น่าจะมาแล้วล่ะ
ไปใช้ชีวิตอยู่กันสองคนไหม
อะ
นี่มันเกิดขึ้น
ออโรรา เป็นไงคะได้ข่าวว่าไปทั่วเมืองมาเลย
ครับเจ๊ก็มาตามหาเจ๊แหละครับเพราะว่าเห็นว่าเจ๊มีภารกิจอยากให้ทำใช่ไหมล่ะอยากดูแลดีๆถูกไหมื
อ มก็นั่นแหละค่ะก็ที่กล้ามามานัดมาแบบนี้
อ่าเดี๋ยวไปส่งเจ๊น้องหน่อยไป
หืม
เอาไม่พอดีจะได้ให้น้องๆมาครับจะได้ฟังพร้อมกันทีเดียว
รับฟังด้วยทีเดียว
อ๋อโอเค
เจ๊ได้ไม่ต้องพูดหลายรอบ
ได้ได้จีกันยัง นี่แซงไม่ได้ พี่มีแตะกอนกับไอ้ฟ้านี่ฟ้า
ผมส่งแล้วพี่
กดจีมากดจีพี่ฟ้ามาทุกคน
ดูไว้เก็บวุฒิด้วย อ่ะเจ๊ครับ เจ๊อยากให้ผมทำอะไรดีเอ่ย
นี่พูดดีไม่ได้แปลว่าไอ้ที่ปะประชดปะเนี่ยหรือว่ายังไงมันอะไรแปลกๆนะ
เอ้าทำไมถึงมองแบบนั้นล่ะครับ
คุยดี
คือไงก็คือผมอยากให้เจ๊แล้วไง
อืมโอเค โอเคค่ะน้องเฉิน ก็จริงๆแล้วอะค่ะ
เจ๊ไม่ดูไว้ทำไมครับ
อืมจริงๆแล้วเออฉันก็ไม่ได้อยากมีปัญหาหรอกกับกับพวกเธออ่ะเพราะว่าฉันมันไม่ไม่คุ้มอยู่แล้วที่มีปัญหากับพวกเธอฉันรู้เพราะว่าเมื่อกี้ฉันก็แอบดูอยู่เนาะเธอก็เล่นงานตำรวจของฉันซะแบบ เละเลย นะคะก็จริงๆแล้วภารกิจต่างๆหรืออะไรต่างๆที่ฉันให้เธอทำก็คือฉันเชื่อในศักยภาพดีกว่าว่าพวกเธอสามารถทำให้ฉันได้แล้วก็
ครับ
ค่ะ คือการที่ฉันมายืนอยู่ตรงเนี้ยฉันก็ มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบนั่นแหละค่ะ ทีเนี้ยในภารกิจที่อยากจะให้ทำอะค่ะไม่รู้ว่า มันก็คงไม่น่าจะยากเกินไปหรอกก็คือมันจะมีทีมอยู่ทีมหนึ่งมันจะไปป่วนโรงพยาบาล แล้วมันก็จะขโมยฮอขโมยอะไรทุกอย่างของโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นยาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแล้วจะทำร้าย หน่วยงานโรงพยาบาลด้วยฉันก็แค่ต้องการทีมงานของเธอไปไปช่วยกันสกัดมันไว้แค่นั้นเองในภารกิจแรก
คือหมอ ก็คือหมายความว่ามันจะทำร้ายหมอแล้วก็ขโมยของทั้งหมด
ก็นั่นน่ะสิก็ใช่เห็นไหมจริงๆแล้วภารกิจที่ฉันให้เธอทำมันไม่ใช่ภารกิจของพวกโจรที่แบบเป็นคนไม่ดีเลยนะ
ก็ถูกครับ
เออ ฉันก็มีการที่จะปกครองหรือว่าปกป้องหรือว่าทำในสิ่งที่ถูกในภารกิจต่างๆมันก็ ก็ดูไม่น่าจะเข้าใจยากเนาะที่บอกไป
ใช่ครับไม่เข้าใจยากเข้าใจดีครับเจ๊เยี่ยมมากเลยครับเป็นภารกิจที่ดีมาก
ค่ะก็เดี๋ยวฉันจะมีภารกิจให้เธอทำตอนนี้เรามาคุยกันก็คือเราก็จะมีค่าจ้างให้ต่อต่อภารกิจอะเนาะประมาณสามภารกิจฉันก็อยากจะแบบว่าอยากจะจ้างเธอทั้งสามภารกิจนั่นแหละแต่ว่าฉันไม่ได้ติดว่าเธอจะทำสำเร็จกี่ภารกิจนะเออภารกิจัใดภารกิจหนึ่งก็ได้แต่ว่าฉันจะให้ภารกิจละห้าสิบล้าน
คร บ
เธอโอเคหรือเปล่า
ไม่ติดเลยครับ
ไม่ติดเลย แล้วไม่มีการที่จะมีการหักหลังกันหรือว่าจะไม่มีการแบบ
ใครคิดว่ามันเสียไม่ต้องเถียงนะครับ บ้าผมจะทำอย่างนั้นทำไมล่ะครับเจ๊ถูกไหมล่ะภารกิจเสียผมก็มีปัญหาอีกถูกไหมล่ะผมจะทำให้ภารกิจของเจ๊เสียทำไมเรา
ก็ ก็ก็ดีแล้วค่ะเพราะว่าเราก็จะได้จริงๆก็ไอ้เรื่องที่มันผ่านมาก็ไม่ได้อยากจะแบบติดใจอะไรหรอกเนาะเพราะว่าฉันไม่คุ้มเสียหรอกฉันเล่นกับเธออะฉันรู้แต่ว่านั่นแหละค่ะถ้าเธอเล่นกับฉันหรือมีปัญหากับฉันเธอก็อาจจะทำงานทำ
ก็ไม่คุ้มเสียเหมือนกันใช่ครับ
ก็ถูก ก็นั่นแหละค่ะเราก็ร่วมมือกันทำภารกิจดีๆสร้างสรรค์ให้มันดีๆแล้วก็ให้มันจบจบไปดีกว่าเนาะ
ใช่ครับดีมากเลยครับด้วย
ค่ะ ก็ประมาณนั้นเดี๋ยวฉันจะมีรายละเอียดส่งต่อไปทางมาริอีกทีหนึ่งว่ากลุ่มโจรนั้นจะมาประมาณกี่คนแล้วมันจะเริ่มมาเท่าไหร่ยังไงแบบไหน
ผมมีคำถามต่อ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่า ภารกิจของเจ๊เนี่ยผมถามก่อนได้ไหมว่า อันนี้เนี่ยคือ ถ้าปริมาณเขามากกว่าผมแล้วผมต้องการคนช่วยล่ะ
ก็ฉันก็น่าจะจัดการให้ได้
แปลว่าผมแค่บอกเจ๊ว่าผมคนไม่พอเจ๊จะช่วยได้
ก็พอที่จะช่วยได้แต่ฉันก็เชื่อมือของเธออยู่แล้ว เธอคิดว่าเธอจะไม่ไหวเลยเหรอเธอเขาก็ไม่ได้เป็นกองโจรอะไรที่ใหญ่ๆขนาดนั้นปะ
คือเจ๊ต้องฟังก่อนครับว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเหมือนวันที่ขนเงินแล้วปริมาณเขาแบบ เหมือนใช้คำว่าถ้าเขารู้ทุกอย่างของเราอยู่แล้วอะ
อืม
แล้วเขามาในปริมาณที่มากกว่าผมแบบห้าเท่าอะ คือเจ๊ก็เห็นอยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้ คือเหมือนเจ๊กำลังให้ผมทำอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้อยู่ครับแล้วซึ่งพอให้ทำอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้แล้วพอมัน fail เจ๊ก็จะวนกลับมาที่ผมว่าทำไมผมถึงทำ fail ผมพูดต้องไหมครับ
อ่ะโอเคข้อเสนอนี้ถือว่าเฉินเป็นคนขอฉันเนาะได้ฉันจะจัดการเรื่องคนให้ตามที่อาเฉินต้องการ ค่ะ มีอะไรที่อยากจะขออีกไหม
แต่เจ๊แต่เจ๊ต้องรับปากก่อนว่าคนที่เจ๊ส่งมาจะไม่ได้มาเพื่อทำลายภารกิจพวกผม
เอาแน่นอนอยู่แล้วเขาต้องส่งเสริมภารกิจอยู่แล้วเพราะฉันก็ไม่อยากให้ภารกิจนี้มันล้มเหลวอยู่แล้วฉันจะทำลายไปเพื่ออะไรอ่ะ
ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเจ๊คิดอะไรเจ๊จะส่งคนคนนั้นมาเพื่อหยิบของอันนั้นไปเองหรือเปล่าถึงเวลามันจะเกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่มีทางรู้เจ๊อาจจะไม่อยากเสียเงินห้าสิบล้านและอยากได้ของที่อยู่ตรงนั้นมากกว่าก็ได้ผมก็ไม่มีทางรู้ถูกไหมล่ะ
ก็เอาเป็นว่าการที่ฉันมายืนตรงนี้ต่อหน้าพวกเธอเกือบสิบคนโดยที่ไม่กลัวอันตรายก็ฉันก็แสดงความบริสุทธิ์ใจในระดับหนึ่งแล้วอะ
โอเคครับก็ตามนั้น
อืม ก็ประมาณนั้น มีอะไรอีกไหมคะ
ไม่มีครับเอาเป็นว่าได้รายละเอียดแล้วเจ๊ก็ผ่านทางมารีได้เลยครับ
โอเคค่ะงั้นก็เดี๋ยวรอเจอกันในวันภารกิจอีกทีหนึ่ง
เจ๊เตรียมน้อง ได้ครับตามนั้นครับ
ค่ะ
งั้นเรื่องที่ผ่านมาก็ถือว่ายกๆกันไปนะครับเจ๊กลับมาดีกันเนาะ
ก็ ค่ะ ก็ไม่เคยโกรธหรือว่าอะไรเฉินอยู่แล้วค่ะ
เหมือนกันเลยผมก็ไม่เคยโกรธอะไรเจ๊เลยครับ
ก็เข้าใจอยู่ อืมนะคะ ก็ก็ถ้ามองผ่านแว่นไปก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสายตาเป็นยังไง แต่ก็เชื่อไว้ก่อนละกัน
ใช่ครับเจ๊ผมยังไงผมรับรองว่าภารกิจของเจ๊มันต้องออกมาดีแน่นอนและผมก็ไม่เคยโกรธเจ๊ซะด้วย
ค่ะ อืมนั้นถ้าอยากให้เชื่ออาเฉินมาตรงนี้หน่อยสิคะมาข้างหน้าหน่อยสิ
ยกๆกันไป เออไม่ดีครับเจ๊เพราะว่าน้องๆเขาอยู่เยอะมันมันจะไม่ดีครับ
หืม
ทำไมล่ะคะ เมื่อกี้อาเฉินขอในเรื่องของเอ่อให้ให้ฉันหาจำนวนคนมาเพิ่มให้เพื่อส่งเสริมภารกิจฉันก็มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะขออาเฉินเหมือนกันอ่ะ
คือผมส่งตัวแทนไปได้ครับแต่ว่าถ้าตัวผมเองน่าจะไม่ได้ครับเจ๊มันจะไม่ดีนะ
ฉันขอให้มึงกอดกู
ใจเย็นครับเจ๊
มาสิกอดฉันสิฉันถึงจะเชื่อ
มานี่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 
ก็ได้ครับ
พูดไงไม่รู้
ผมไม่อยากท
อยา พี่เฉิน
ไม่ต้องแย่งกันหรอกกอดกูมาเลยทั้งสองคนจบ
พี่เฉิน
ำรีถ้าพี่ต้องทำให้พี่เองดีกว่าน้อง
กูอยู่นี
ทำไป่นะเจ๊
เฮ้ยเดี๋ยว
อาจารย์คะ
โอเคก่อน
อะไรอ่ะโอ้โห โอเคเจอกันวันภารกิจค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตามนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่เพื่อภารกิจ
มะลิแลทำงานขยันเนาะช่วงเนี้ย
แมโด
ออโรล่า
ครับ
ยังไงก็ตอนไปทำงานก็ดูดูมะลิหน่อยนะไม่รู้ว่ามัน เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
โอเค โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันในภารกิจถัดไป
ครับ
โอเคค่ะ อีเฉินมันเสือกไปกอดฉันนะฉันจะเอาตัดช็อตไปแกล้งมันซะหน่อยอีห่าเอ้ย กูจะบ้า มันไม่กอดฉันนะฉันจะเอาผ้าไปแกล้งมันซะหน่อย อย่าบ้าตายรายวัน เขาขโมยรถผ่านแลนได้ไหมวะ <laughs> กูจะเอาคลิปไปแกล้งมันซะหน่อยมันไม่เสือกยอมตกเป็นเหยื่อกอดกูวะ เฮ้ย ได้วะ